ใครไม่กดติดตามให้หนูไม่ใช่ใครไม่ตบใครไม่กดติดตามให้ฉันนี่โดนนี่หน่อยเป็นไงล่ะฮ่าฮ่า อืมอะไร นี่ไงนี่ไงหนู ไปกดติดตามด้วยนะไม่งั้น ยังไง โง่ ไปกดติดตามอยู่นี่เอ้ย อุ้ยซอหลุดเลยเดี๋ยวโอ้ย เตรียมตัวไม่ต้องใส่ชุดก่อนแล้วกันน่าเบื่อ โอเคไปกัน นี่ นูบอะไรเนี่ย ก็อุโมงค์ไงอุโมงค์เหรออ๋อจริงด้วย เว้ยในหีบนี้มีอะไรบ้างไหม นี่ไม้กระบองสองอันก็มีอยู่แล้วนี่นาอะไรวะเนี่ย ขอบคุณ อุ้ยอุ้ย อย่านะตัวโหดนี่สวัสดี ข้ามีดาบพอดีเลยค่ะ แกเป็นใครกัน ข้าก็คือเทพเจ้า แห่งราชบุญมาจากไหนแต่ แห่งราชบุญ ข้าไงไม่รู้จักเหรอ นี่ไง โอ้สวิต ฮะได้แต่ป้ายายาแห้งเนี่ยนะ โอเค ดิฉันก็จะเอาสวิตไปด้วยแหละ นุ๊บทำไมฉันได้แต่นี้เนี่ย โอ้ยไม่รู้โอ้ยนุ๊บอุ้ย ทีหลังฉันจะไม่ไม่เข้าไปอุโมงค์ของนูบอีกต่อไปนะ ไม่ ฉันจะใส่เพชรอะไรได้นูบ อืมอืมอืม อืมอะไรนะ ไม่ได้มีมีอะไร อุ้ยเอาไป นายชอบอ่ะอ่ะ ได้แล้วนี่เอาไปจอดอุ้ยเอาไปเลย อืม เอ๊ะนายนายคือใคร ออกไปจากอุโมงค์ออกไปจากอุโมงค์เพชรซะ ไม่ยอมจะจะไม่ ไม่ อุ้ย อะไรเนี่ยโอ้ย รีบพังแล้วไป ยังไงของเทพมาก อร่อยนะอืออยากตายเหรอ แกอยากตายเหรอไม่ไม่ไม่วาย สวิตนี้ไม่เกี่ยวละไอ้ทิ้งทุย นี่มันอะไรครับเนี่ยโอ้ โห อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย หาไฟสักหน่อยแล้วกันเนี่ย ขอยืมไฟหน่อยไม่มีไฟเหรอ งั้นจะ งั้นฉันเอาไฟของนูบแล้วกัน อุ้ย ไฟของนูบ อยู่ข้างบน อุ้ยขอโทษครับ โอ้ยเอาคืนมา เอาไป เอาไฟนูบหายไปไหนอืม เลือกอ่ะฉันเอาในในบ้านก็ได้ ไฟนี้ ไปต้องเอาละจะต้องไปเอาไฟละ อืมได้แล้ว ไฟของฉันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงไฟ ขอบคุณนะจอร์ด ได้อะไรฮะ เล่นไร้สาระกันเหรออืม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  ห้ามมาห้ามมาห้ามมาเดี๋ยวโดนมีดตายนะ ไปเอาไฟไป โอ้ นี่มัน โอ้โหจะจะบัวจะบัวเฮ้ยผู้ชม ข้อนี้ตอบคำว่าอะไรครับพี่ผู้ชม ตอบว่าอะไรเนี่ยครับผู้ชมจะคิดไม่ออกเลย อืม ฮะผู้ชมบอกว่าอะไรนะอ๋อศูนย์เหรออืมโอเคก็ได้ศูนย์เหรอ ว้าวอู้จริงด้วย มีอะไรอู้ เพชรอย่างรวบลวงรวยอย่างอย่างด้วย มีปัญหาหรือเปล่าจ๊ะไม่บี โอมองของใครไม่เกี่ยวบ้างมา ไป ออกไป อืมไปเลย ขอบคุณนะโอ้ฉันรวยละ บ้านหลังนี้ฉันต้องเอาไปซื้อของทั้งหมดนู้มนี่ก็ใช้ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบิด อย่าเพิ่งบิดก่อนมันใช้ไม่ได้เรื่อง ดูมีหน่อยไหมเอ้ยอย่าโอ้ยอย่านะโอ้ยดูหนูโอ้ยหนูหนูอืมหนูเป็นไรฮะข้าหนูอืมอืมอืมดีนี่ นี่ตายซะนูบ ไม่ ตายไปเลยฉันจะเอาไปเชื้อบาร์ให้หมดเลย โอ้ จะต้องเอาไป จะต้องเอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้หมดทุกอย่าง <laughs> ไปเลยรวยแล้ว